เอาละครับ นี่เป็นหลักสูตร การช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ หรือ บี แอล เอส เอช ซี พี นะฮะ นี่เป็นภาคทักษะนะฮะในการเรียนทักษะเนี่ยเราจะทำกันสี่ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ brief ก็คือเราคุยกันตอนนี้คือ briefing คุยกันว่าเราจะทำอะไร ขั้นตอนที่สองก็คือ demonstrate คือผมจะสาธิตให้ดู ว่าทักษะนี้ตั้งแต่ต้นจนจบทำยังไง ขั้นตอนที่สามก็ดูก็คือคุณลงมือทำแล้วผมเป็นคนดูนะฮะขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมากลับรวมกันก็คือ debrief คือกลับกลับมารวมกันแล้วคุยกันใหม่ว่าเออมีอะไรที่ต้องเพิ่มเติมให้เต็มบ้าง เอาละครับคราวนี้เรามาเริ่มที่ทักษะที่หนึ่งการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานในผู้ใหญ่ที่มีผู้ช่วยเหลือหนึ่งคน ในการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานสำหรับผู้ใหญ่ที่หมดสติโดยมีผู้ช่วยเหลือคนเดียวขั้นแรกเราก็เข้าไปเรียกก่อน ว่าเขารู้ตัวหรือเปล่าโดยการเขย่าคุณคุณเป็นยังไงบ้างถ้าเขย่าอย่างนี้แล้วไม่มีการสนองตอบก็แสดงว่าเขาหมดสติจริง ในขั้นตอนเรียกนี้มีประเด็นสำคัญอยู่หนึ่งประเด็น คือถ้าเราเรียกแล้วเขาไม่สนองตอบแต่ว่าเขาแสดงท่า เหมือนคนใกล้ตาย นั่นเป็นข้อบ่งชี้ว่าเราต้องรีบลงมือช่วยชีวิตทันทีอย่าไปรอให้เขา นิ่งสนิทก่อนเพราะว่าการช่วยชีวิตตอนที่ยังหายใจเฮือกอยู่จะประสบความสำเร็จมากกว่าตอนที่รอให้เขานิ่งสนิทไปแล้ว ขั้นที่สองก็คือเราเรียกหาความช่วยเหลือ การเรียกหาความช่วยเหลือแบบมืออาชีพเนี่ย หมายความว่าปลายทางจะต้องได้เครื่องช็อคไฟฟ้ามาหมายถึงเครื่อง defib มาถ้าเรียกแล้วมาแต่ไทยมุง ไม่ใช่การเรียกแบบมืออาชีพนะ เมื่อเรียกหาความช่วยเหลือเสร็จแล้วเราก็กลับมาที่ผู้หมดสติเพื่อจะทำในขั้นตอนที่สามในขั้นตอนที่สามสิ่งที่เราทำก็คือคลำชีพจร เทคนิคการคลำชีพจรก็คือเราวางนิ้วมือไว้ที่ยอดของลูกกระเดือก แล้วเลื่อนลงไป ข้างๆ ให้นิ้วมืออยู่ในซอกระหว่างหลอดลมกับกล้ามเนื้อที่คอเราก็จะได้ชีพจรตุบๆตรงนั้นเอาทุกคนลองคลำชีพจรของตัวเองดูวางนิ้วที่ลูกกระเดือกไล่นิ้วไปที่ข้างหลอดลมกับกล้ามเนื้อจะได้ตุบตุบ มีใครคลำไม่ได้บ้าง เราจะได้ช่วยชีวิต ถ้าคลำชีพจรแล้วใน ในขั้นตอนคลำชีพจรนี่มีประเด็นสำคัญสองประเด็น หนึ่งคืออย่าไปเสียเวลากับมันมาก เกินสิบวินาทีเพราะว่าชีพจรไม่ได้สำคัญมากเราต้องรีบไปทำอย่างอื่นสองถ้าคุณคลำแล้วไม่แน่ใจว่าได้หรือไม่ได้ให้คุณตัดสินใจไปเลยว่าคลำไม่ได้ เราจะได้เดินหน้าต่อ โอเคเมื่อคลำชีพจรแล้วไม่ได้เราก็เดินหน้ามาทำขั้นที่สี่ ในขั้นตอนที่สี่นี้ก็คือเรากดหน้าอกกดอกทันทีเมื่อคลำชีพจรไม่ได้ผมย้ำว่าทันทีไม่ต้องทำอย่างอื่นเลย ก่อนกดหน้าอกเราก็หาตำแหน่งที่จะวางส้นมือซึ่งมีสองเทคนิคเทคนิคแรกก็คือเราลูบชายโครงขึ้นมา เพื่อจะดูว่า ยอดปลายสุดล่างสุดของกระดูกหน้าอกอยู่ที่ไหนแล้วก็วางนิ้วสองนิ้วถัดจากปลายล่างสุดนั้นขึ้นมา แล้วเอามือที่จะกดวางทาบถัดขึ้นไป เพราะฉะนั้นส้นมือนี้จะอยู่บนเส้นกลางตัวของผู้หมดสติพอดี เส้นกลางตัวของเขา สูงกว่าปลายล่างของกระดูกหน้าอกสอง finger breadth นั่นเป็นเทคนิคที่หนึ่ง วิธีที่สองก็คือเรามองว่าหัวนมข้างซ้ายข้างขวาอยู่ตรงไหน แล้วจุดกึ่งกลางระหว่างหัวนมสองข้างนั่นแหละเราวางมือของเราลงไป มือนี้ก็จะอยู่บนเส้นกลางตัวพอดี พอได้ตำแหน่งแล้วเราก็ วางอีกมือหนึ่งเข้าไปประกบประสานมือให้แน่นเหยียดแขนตรงโยกตัวไปให้ตั้งฉากแล้วก็กดหน้าอกขึ้นลงแรงๆในการกดหน้าอกนี้มีเทคนิคที่สำคัญอยู่สี่ประเด็นประเด็นแรกคือคุณต้องกดแรงให้หน้าอกทรุดลงไปอย่างน้อยสองนิ้วหรือมากกว่านั้นก็ได้ประเด็นที่สองคือพอคุณกดลงไปแล้ว คุณอย่าไปแช่น้ำหนักตัวเองไว้คุณต้องปล่อยให้หน้าอกเด้งกลับมาให้สุดเพราะถ้าคุณแช่น้ำหนักตัวเองไว้หัวใจจะถูกบีบแบนเลือดเข้าไปไม่ได้ อันที่สามคุณต้องกดให้เร็ว คือประมาณร้อยครั้งต่อนาทีขึ้นไปถ้าเรานับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็จะได้ประมาณร้อยครั้งต่อนาที อันที่สี่คุณต้องกดให้ต่อเนื่องไม่หยุดเลย สามสิบครั้งเป็นอย่างน้อยเมื่อนับครบสามสิบแล้ว เราก็หันมาทำ step ที่ห้า ในขั้นที่ห้าเนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือเปิดทางเดินลมหายใจซึ่งมีเทคนิคอยู่ห้าขั้นตอนคือดันหน้าผาก ดึงคางตามองหน้าอกหูแนบจมูก แก้มสัมผัสลมหรือถ้าจะพูดเป็นภาษาอังกฤษก็ head tilt chin lift look listen feel ทั้งหมดนี้ก็เพื่อจะประเมินว่าเขาหายใจอยู่หรือเปล่าและเพื่อจะเปิดทางเดินลมหายใจของเขา เมื่อประเมินแล้วเขาไม่หายใจเราก็ไปทำขั้นที่หก ขั้นที่หกก็คือการช่วยหายใจ ซึ่งเราอาจจะใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้ ในชั้นเรียนนี้ผมจะใช้ มาสก์แบบนี้คุณจะใช้อะไรก็ได้ในชีวิตจริงคุณอาจจะใช้ Ambu bag ถ้าคุณไม่มีอะไรเลยคุณก็ใช้ปากเปล่า แต่ถ้าคุณไม่อยากจะเป่าปากใคร คุณก็ข้ามขั้นตอนการช่วยหายใจไปแล้วไปกดหน้าอกอย่างเดียวที่เขาเรียกว่า hands only CPR ก็ได้เหมือนกันดีกว่าที่ไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลยนะฮะ ในขั้นตอนช่วยการหายใจนี้ มีเทคนิคสำคัญอยู่สองประการ อันที่หนึ่งก็คือเราจะต้องไม่เป่าลมเข้าปอดมากเกินไป เอาแค่หน้าอกกระเพื่อมก็พอ นั่นหมายความว่าเวลาเราเป่าลมเราตาเราต้องมองที่หน้าอกด้วย ปกติใช้ลมไม่เกินหกร้อยซีซี ถ้าเกินนั้นงานวิจัยบอกว่ามันจะไปทำให้สำลัก เอาอาหารในกระเพาะเข้ามาในปอด ประเด็นที่สองก็คือเมื่อเราเป่าครั้งแรกไปแล้ว เราต้องรอให้ลมออกมาก่อน เราถึงจะเป่าครั้งที่สองอย่างนี้ ต่อจากนั้นเราก็ไปทำขั้นที่เจ็ดคือกดหน้าอกสามสิบที มาเป่าลมเข้าปอดสองที กดหน้าอกสามสิบทีมาเป่าลมเข้าปอดสองทีสลับกันไปอย่างนี้จนกว่าความช่วยเหลือที่เราเรียกไปจะมาถึง เอาละครับ คราวนี้ผมจะสาธิตให้ดูว่าการช่วยชีวิตผู้ใหญ่โดยมีผู้ช่วยเหลือหนึ่งคนตั้งแต่ต้นจนจบทำยังไง คุณคุณเป็นยังไงบ้างครับ ฮัลโหล ช่วยเรียกโค้ดเก้าเก้าเก้าที่ห้องฝึกอบรม ชั้นเจ็ดอาคารหนึ่งโค้ดเก้าเก้าเก้าที่ห้องฝึกอบรมชั้นเจ็ดอาคารหนึ่ง ขอบคุณครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบจบรอบหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบจบรอบสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบจบรอบสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบจบรอบสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบจบรอบห้า คือในการทำให้ครูฝึกดูเนี่ย คุณต้องทำให้ครบห้ารอบอย่างนี้ ครูฝึกเขาจะได้วินิจฉัยได้ว่าคุณทำเป็นหรือยัง